กลับมาแนะนำนะครับในการนุ่งโจงกระเบนแบบเต็มกันเลยนะครับ เมื่อจัดผ้าได้แล้วนะครับ ก็ พับผ้านะครับไปเรื่อยๆจนสุดปลายผ้านะครับ เมื่อสุดปลายผ้าแล้วก็สอดนะครับหางไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ นะครับเหน็บนะครับ ตรง หลังกระเบนนะครับครับ แล้วก็จัด ผ้าให้ดีนะครับ ให้สวยนะครับ ดึงนะครับ ทั้งสองข้างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ จัดซ้ายขวานะครับ ก็ให้ดูดีนะครับ เลยหัวเข่ามานิดหน่อยนะครับ พองามนะครับ จัดทางหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูความเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็นะครับ ได้โจงกระเบนที่สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ครับ ต่อไปก็นะครับ ถ้ามีผ้าพาดเอวก็สามารถใช้ผ้ามาผูกเอวนะครับ ก็ผูกปกตินะครับ เป็นแบบ เงื่อนกระตุกก็ได้ครับ ก็พอสวยงามซ้ายขวาให้สวยงามนะครับ ก็จะดูดีขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะครับ